สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันใน part สาม ของวิธีเป็น Vtuber ฉบับไม่ง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการนำเอาอวตารที่เราสร้างใน Vroid Studio แล้วก็นำมาปรับแต่งใน VSeeFace เพื่อที่จะนำมาขึ้น stream ในโปรแกรม Streamlabs OBS นะครับผม ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าโปรแกรม Streamlabs OBS เนี่ย มีลูกเล่นและก็รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำแค่วิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในการนำเอาอวตารของเราเนี่ยขึ้นไปบน stream นะครับ หรือว่าใช้ในการอัดและบันทึกวิดีโอเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นี้นะครับ โอเคครับผมเมื่อเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่มี setup อะไรมาให้เลยนะ คือแบบคุณต้องเพิ่มไปเองทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งรวมถึงเจ้า VSeeFace ของเราด้วยนะครับ อันดับแรกเลยที่จะต้องทำก็คือ อย่าลืมเปิดใช้งานโปรแกรม VSeeFace ไว้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวนะ อ่า นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดในโปรแกรม Streamlabs OBS นะครับ อย่าลืมเปิดโปรแกรม VSeeFace ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้มันเป็นโปร่งใสแบบนี้นะครับ เหมือนกับที่เคยแนะนำไปในคลิป part ที่สองนะครับ คือ อันนี้มันคือโปรแกรมทั้งหมดใช่ไหมหลังจากที่เราเนี่ย เลือกอวตารแล้วเนี่ย แล้วเราเซตค่าอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย อย่าลืมที่จะกดปุ่มกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็ spacebar เพื่อซ่อนปุ่มนะ แล้วก็ทำการย่อนะครับ ย่อโปรแกรมนี้ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเปิดโปรแกรม Streamlabs OBS ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สลับไปสลับมาแล้วมันเบี้ยวเดี๋ยว <laughs> อ่าโอเค ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ คือตอนแรกเนี่ย มันจะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ ตรงนี้ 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 ซึ่งเราต้องเพิ่มเองนะ รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแค่การนำเอาอวตารของเราเนี่ย ขึ้นมาโชว์แค่นั้นพอนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียด อะไรเพิ่มเติมเนี่ย อย่าลืมถามกันมานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนแยกให้ต่างหากนะครับผม โอเค ที่แรกเนี่ย อ่า แท็บ VSeeFace ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันจะมีแค่เสียงของเราอย่างเดียวนะครับ เจ้าอวตารที่เราอุตส่าห์ทำมาทั้งสอง part เนี่ย มันจะไม่ขึ้นมาในนี้นะ วิธีที่จะเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน เอ่อ remove โอเค วิธีเพิ่มนะครับ ให้กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Game Capture นะครับ กด Add Source นะครับ ตรงนี้ให้พิมพ์ไปว่า VSeeFace นะครับ V Face โอเค เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับให้เราเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม Capture Specific Window นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือ allow transparency นะครับ อันนี้คือจะทำให้แบบมันทำให้พื้นหลังเราเนี่ยโปร่งใสเวลาเราขึ้นไปบน stream นะครับ อ่า โอเค จากนั้นก็กดที่ done นะครับ เห็นไหมตัวของเราก็จะโผล่มานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะ ปรับเล็กปรับใหญ่ ปรับตำแหน่งได้ตามความชอบนะครับ ตามความสะดวกของเราเลย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเค แล้วถามว่าคุณมีทุกอย่างครบหมดแล้วเนี่ย คุณจะ stream ยังไงถูกไหมมันจะมี Go Live ตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยอ่า YouTube Account ของผมเนี่ย มันยังไม่ได้เปิดอ่าฟังก์ชันการ stream นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้คิดจะ stream อยู่แล้ว เนื่องจากแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ คือเครื่องไม่พร้อมนะครับ มันช้านะ ก็เลยไม่ได้เปิดไว้นะครับ มันเลย stream ผ่าน YouTube ไม่ได้ แต่ว่าใครที่อยากจะอัดวิดีโอเนี่ย มันจะมีปุ่ม Record อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดปุ๊บ อ่า มันก็จะถาม ถามว่า เออ คุณจะไปบันทึกวิดีโอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกเลือกที่เก็บไฟล์ไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม ก็ประมาณนี้เองนะครับ เท่านี้คุณก็สามารถที่จะเป็น Vtuber ได้แล้ว คุณสามารถที่จะ stream ได้แล้ว คุณสามารถที่จะบันทึกวิดีโอ แล้วก็เอาไปตัดต่อ แล้วก็อัปโหลดลงบนเว็บต่างๆ ได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดว่า เอ้ย แล้วมันทำอะไรได้อีกบ้าง ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับ ถามกันมาได้นะครับ คลิปนี้แนะนำแค่การนำเอา VSeeFace เนี่ยขึ้นไปบน stream เท่านั้นนะครับผม โอเค วันนี้คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ก็ยังไงถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ รบกวนช่วยฝากไลค์นะครับ ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย